ก็มีไมค์ตัวเดียวนะครับฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคเข้าแล้วครับพ่อ นั่น วันนี้ผมมา อยู่ที่คีตศิลป์นะครับ ซึ่งก็เป็นวันคอนเสิร์ตของพ่อจ่าหล่อยด้วยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมารบกวนพ่อแล้วกันนะฮะ ก็ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมไอดินอภินันท์ครับ วันนี้เป็น feel แบบ สบายๆนะพ่อเนาะฮอดสงกรานต์
ช่วงนี้เป็นอ่า ใกล้จะเข้าสงกรานต์แต่จริงๆแล้วก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย เพราะ
ครับผม
อ่า คนก็เริ่มเดินทางกัน กลับบ้านกันเยอะนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่แปดเนาะ
ครับผม
แปดเมษายนนะครับ
วันนี้เพลงที่เราจะร้องคือเพลงอะไรครับพ่อ
ให้กำลังใจผู้ที่กลับมาบ้าน ครับ ให้กำลังใจสำหรับคนที่ ไปทำงาน ที่ต่าง จังหวัด
ครับ
จังหวัดกรุงเทพมาละ
อืม
อืมแล้วก็
เมืองไงไปทำงานเมืองไงอืม
แมนกลับ มาบ้านช่วงนี้แหละ ขึ้นฮอดบ้านแห้ง
ครับ
กะอยากสิฝากบทเพลงนี้เป็นกำลังใจในช่วงระหว่างการเดินทาง อ่าสำหรับ ผู้ที่ขึ้นฮอดบ้าน หรือโดยเฉพาะผู้บ่าวที่คิดฮอดผู้สาวประมาณนี้นะครับ บทเพลงปราณีนะครับ เอาเลยติ
เอาเลยแหละครับพ่อ <laughs> นี่เดี๋ยวเอาพ่อลูกอีกนิดนึงพ่ออ่า
อืม ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา วาจาเย้าหยอกยวนยีจำได้ดีสัญญาใต้ต้นมะขาม
ทน เหตุงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือค้อนตอกนำ ย่านหนุ่มครูบ้านดอน เอาเงินมาอ้อนมาอำคิดล้ำลำย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลง
ฝากเพลงลอย ล่องไปจากใจอ้ายนี้ ฮอดหูปราณี หากนี้เจ้าอย่าเพึ่งแบ่ง คอยอ้ายแน่บอกเกินหน้าแลงสัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดี
ยัง ฮักเธอเสมอ นะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอายมาแน่นอน จบแล้วบ่พ่อ
มันเพี้ยนหน่อยหนึ่ง ไหลเพี้ยนหน่อย
เอาต่อเลยพ่อไหลเพียนเอาเล่นต่อเลย
ตัดตัดได้บ่เด้
บ่ตัดเลยเอาจริงๆเลยเอาเล่นต่อเลย
เออเอาเอา
เอาดิบๆเลย
สมสมได้แล้ว มันไหลเนาะ
เอาเอาเอาไม่
พูดแล้ว นั่นแหละ
ต่อเลยพ่อต่อเลย แบบดิบๆไปสิละ
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อเอาท่อนกลางเด้อ
ครับพ่อเออ
อ้าว ฝากเพลงลอย ล่องไปจากใจอ้ายนี้ ฮอดหูปราณี หากนี้เจ้าอย่าเพิ่งแบ่ง คอยอ้ายแน่บ่เกินหน้าแล้งสัญญาสิมาขอแต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดี
ยัง ฮักเธอเสมอ นะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญาอ้ายมาแน่ นอน
สงกรานต์นี้สัญญา อ้ายมาแน่นอน
ดิบๆสดๆนะครับผมนะฮะ